สวัสดีครับครูเอนดี้นะครับวันนี้เรามาดู topic ที่ 9 นะครับ โอเคไวยากรณ์จะเป็นอย่างนี้นะครับ哪个队会赢哪个队会赢อ่ะไวยากรณ์จะเป็นคำว่า会นักเรียนแปลกใจไหมครับ会เราเรียนแล้วไม่ใช่เหรอครับแปลว่าเป็นอ่ะ สามารถอ่ะแล้วทีนี้会อ่ะคำเดียวกันเขาหมายถึงอะไรอ่ะ ทีนี้เขายังมีความหมายหนึ่งว่าจะอ่ะ ทีมไหน จะชนะ ทีมไหนมีโอกาสชนะ เขาแสดงว่าความเป็นไปได้ 会เขาแสดงว่าความเป็นไปได้ด้วยนะครับ哪个队会赢 ทีมไหนมีโอกาสชนะวันนี้เรามาดูกัน会คำนี้ความหมายนี้เขาจะใช้กันได้ยังไง เรามาเริ่มตั้งแต่คำศัพท์นะครับ ปีไส้ ปีไส้ การแข่งขันนะครับคำนี้สำคัญนะครับอย่างเช่น篮球比赛การแข่งขันบาสเกตบอล足球比赛การแข่งขันฟุตบอลอ่ะ老师喜欢看足球比赛อ่ะ老师ชอบดูบอลอ่ะการแข่งขันนะครับ紧张紧张อ่ะอันนี้คือตื่นเต้นอ่ะเครียด เวลาเราดูบอลเราจะ紧张อ่ะถ้าทีมที่เรา เชียร์อ่ะเขาแพ้อยู่อ่ะเราจะ紧张อ่ะ紧张เครียดหรือว่าตื่นเต้น ตุ้ย ตุ้ยอ่ะ คำนี้แปลว่าทีมนะครับ อย่างเช่นไท国队อ่ะทีมชาติไทยอ่ะ中国队ทีมชาติจีนอ่ะลิเวอร์พูล队อ่ะทีมลิเวอร์พูลอ่ะใช่ไหมครับคนไทยจะชอบทีมลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูล队อ่ะ เราจะใช้คำว่าลิเวอร์พูล队会อ่ะ会อ่ะไวยากรณ์หลักของวันนี้นะครับทีนี้แปลว่าเป็นไปได้อ่ะ จะ ไม่ใช่แปลว่าเป็นนะครับเป็นไปได้หรือว่าจะ อย่างเช่น今年老师会去意大利旅游อ่ะวันนี้ ปีนี้老师จะมีโอกาสไปเที่ยวอิตาลีนะครับ明年老师会去法国旅游อ่ะส่วนปีหน้าอาจจะไปเที่ยวฝรั่งเศส มีเป็นไปได้นะครับ会赢赢赢แปลว่าชนะ อย่างเช่นไท国队赢了ทีมประเทศไทยชนะนะครับ中国队赢了ทีมประเทศจีนชนะ โอเค认为认为คิดว่า คำนี้สำคัญมากอย่างเช่น老师คิดว่า มือถือ iPhone ดีมากอ่ะ老师认为iPhone 手机非常好非常好老师认为华为手机也很好啊老师คิดว่ามือถือ华为ก็ดีเหมือนกันอ่ะ认为ซึ่งมีคำหนึ่งที่ความหมายเท่ากันหมดเลยครับ觉得觉得ก็คือคิดว่าเหมือนกัน老师觉得华为手机也很好啊老师คิดว่ามือถือ华为ก็ดีมากๆอ่ะ射门射门นี่คือยิงประตูอ่ะคำของฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลอ่ะ striker เขาจะมีคำนี้射门อ่ะ射门ยิงประตูอ่ะเหมือนอ่ะที่เราได้เรียนแล้วครับแปลว่าประตู射ก็คือยิงนะครับ ตรงตัวแล้วนะครับ射门อ่ะ ยิงประตูอ่ะ คำต่อไป一定一定 แน่ๆอ่ะชัวร์ เราเคยเรียนคำหนึ่ง肯定ก็ชัวร์เหมือนกันอ่ะที่นี่ก็一定อ่ะ ความหมายเดียวกันหมดนะครับ หนึ่งความหมายอ่ะคนจีนภาษาจีนเขาจะสามารถพูดได้หลายๆคำวันนี้เราเรียนคำว่า一定อ่ะแปลว่าชัวร์ชัวร์防守防守คำนี้ก็เกี่ยวกับ ฟุตบอลเหมือนกันอ่ะ เราว่า กีฬาต่างๆอ่ะนี่คือป้องกันนะครับป้องกันสำหรับ defender อ่ะเขาจะมีกริยาว่า防守防守ถ้าสำหรับ striker เขาจะมี射门防守ก็คือป้องกันอ่ะ สู้ สู้เสียงตรงกับหนังสือนะครับแต่ว่าคำนี้ไม่ใช่หนังสือคำนี้คือแพ้ แพ้ สู้เมื่อกี้เรามีคำว่าหญิง สู้คือแพ้หญิง คือชนะ จิ้น จิ้น จิ้นคือเข้า อย่างเช่นใต้ประตูแล้วครับ ภาษาจีนเราแปลว่า进球了泰国队进球了中国队进球了ทีมไทยเข้าประตูแล้วครับ ทีมจีนก็เข้าประตูเหมือนกันนะครับ ปี ปี อันนี้คือสกอร์นะครับอย่างเช่น3-2เราพูดว่า3比2 0-0 0比0อันนี้เอาไว้แสดงสกอร์นะครับปี ตานู ตานู คำนี้จะแปลว่าพลาด พลาด อย่างเช่นวันนี้เราจะตื่นสายอ่ะ耽误了工作啊今天老师起床起晚了耽误了工作วันนี้เราจะตื่นสายอ่ะพลาดงานไป โอเค耽误อ่ะเรามาดูกันอ่ะคำศัพท์นี้เราเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูบทเรียนกันอ่ะเขาจะมีเรื่องตลกอะไรบ้างในบทนี้นะครับโอเคทีนี้จะเป็นฟังกับคุณพ่อนะครับเขาไม่สนทนาอ่ะเกี่ยวกับบอลนะครับโอเคฟัง เขาพูดก่อนอ่ะ โอเค爸爸今天的比赛真激烈啊今天的比赛真激烈คุณพ่ออ่ะ การแข่งของวันนี้ การแข่งขันของวันนี้มันตื่นเต้นมากๆอ่ะดุเดือดมากๆอ่ะ เขาดูบอลเวลาตี 3นะครับเขายังตื่นเต้นอยู่อ่ะ今天的比赛真激烈อ่ะ การแข่งขันของวันนี้ดีมากเลยครับ พ่อบอกว่า是啊太紧张了ใช่แล้วมันน่าตื่นเต้นจริงๆเลยครับ太紧张了 ฟังบอกว่า你猜อ่ะ คุณทายหน่อยสิ你猜哪个队会赢ทีมไหนจะมีโอกาสชนะครับ哪个队会赢พ่อบอกว่า我认为อ่ะ意大利队会赢ฉันคิดว่าทีมอิตาลีมีโอกาสชนะนะครับ ฉันเชียร์อิตาลีอ่ะ我认为意大利队会赢เฮ้ยฟังบอกละเขาบอกว่า我觉得西班牙队会赢我觉得西班牙队会赢ฉันคิดว่าทีมสเปนจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับ พ่อบอกว่า为什么ทำไมล่ะ ทำไมคิดอย่างนี้ล่ะ ฟังเขาก็วิเคราะห์นะครับ西班牙队射门好ทีมสเปนอ่ะเขายิงเก่งอ่ะ西班牙队射门好意大利队啊โอ้ใช่西班牙队射门好อ่ะ一定会赢อ่ะฟังเขาพูดอย่างนี้นะครับเขาจะชนะแน่ๆอ่ะ คุณพ่อเถียงว่า意大利队防守好ทีมอิตาลีป้องกันดี一定不会输อ่ะจะไม่แพ้แน่ๆอ่ะ ฟังบอกว่าจะชนะแน่ๆอ่ะพ่อบอกว่าจะไม่แพ้แน่ๆอ่ะ โอเค สุดท้ายอ่ะ เวลาจบเกมอ่ะ พ่อตื่นแล้วครับแสดงว่าพ่อเมื่อกี้เขานอนหลับอยู่อ่ะ พ่อถามฟังว่า哪个队赢了ทีมไหนชนะไปแล้ว哪个队赢了ฟังบอกว่า都没进球อ่ะ ทั้งคู่ ต่างก็ไม่ได้ทำประตูอ่ะ都没进球还是0比0อ่ะสกอร์ยังคงอยู่เป็น0-0นะครับ还是0比0อ่ะคุณพ่อบอกละ那我什么也没耽误งั้นแสดงว่าฉันไม่ได้พลาดอะไรไปอ่ะ那我什么也没耽误อ่ะ คุณพ่อคิดว่าอ๋อ ไม่ได้ทำประตูเวลาเขานอนหลับแสดงว่าเขาไม่ได้พลาดอะไรไปแต่ว่าจริงๆคุณพ่อเขาพลาดเกม เยอะครับ พลาด เกมนี้ทั้งเกมเลยครับเขาแค่สนใจแต่สกอร์แต่ว่าระหว่างเล่นเกมเขาไม่ค่อยสนใจอ่ะ เลยเขาบอกว่าฉันไม่ได้พลาดอะไรไปอ่ะคุณพ่อก็ตลกเหมือนกันโอเคอันนี้กับบทเรียนของวันนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้อีกต่อไปจะมีบทเรียนเพิ่มมาให้นักเรียนด้วยนักเรียนสามารถทบทวนผ่านบทเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ
Lesson 17.
第17课，哪个队会赢？听录音，然后回答问题。哪个队赢了？
Which team won? Listen to the recording and then answer the question.
爸爸，今天的比赛真激烈。
是啊，太紧张了。
你猜哪个队会赢？
我认为意大利队会赢。
我觉得西班牙队会赢。
为什么？
西班牙队射门好，一定会赢。
意大利队防守好，一定不会输。哪个队赢了？
都没进球，还是0比0。
那我什么也没耽误。